สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยกับช่วงห้องเรียนออนแอร์กันนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนในเรื่องของเซลล์กันต่อเนาะเพียงแต่ว่าเออเรามาทวนของเก่ากันนิดนึงก่อนนะครับว่าเมื่อตอนก่อนหน้าเนี่ยเราคุยกันไปถึงเรื่องอะไรไว้นะครับก็เอ่อเมื่อตอนก่อนหน้าเนี่ยผมทวนนิดนึงนะครับว่าเราคุยกันถึงพวกออร์แกเนลที่มันมีเยื่อหุ้มภายในเซลล์คือก่อนหน้านั้นเราเคยพูดถึงเรื่องของนิวเคลียสกับไรโบโซมไปละเนาะคือแล้วเราก็มาพูดถึงเรื่องว่าจริง ๆ แล้ว ภายในระบบ ออร์แกเนลของเราภายในเซลล์เนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ได้มีแค่นิวเคลียสหรือไรโบโซมเรามีออร์แกเนลอีกเซตหนึ่งซึ่งมันเป็นเซตใหญ่ๆมากๆ ซึ่งมันเป็นระบบของ internal membrane ซึ่งเป็นออร์แกเนลที่ส่วนใหญ่ก็จะมีเยื่อหุ้มหนึ่งชั้นนะครับแล้วก็มันจะเป็นองค์ประกอบหลักภายในเซลล์ ซึ่งเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราคุยกันไปเรื่องของร่างแหเอนโดพลาซึมหรือ endoplasmic reticulum ไปแล้วเนาะซึ่งเราบอกว่ามันมีอยู่ สอง อันหลักๆ ก็คือส่วนที่เป็น อาร์ อี อาร์ กับส่วนที่เป็น เอส อี อาร์ ใช่ไหมส่วนที่เป็น อาร์ อี อาร์ ก็จะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีนสำหรับส่งโปรตีนออกไปนอกเซลล์ หรือส่งโปรตีนที่เป็นองค์ประกอบของ membrane ก็ได้นะครับรวมไปถึงทำหน้าที่ในการเติมหมู่คาร์โบไฮเดรตใดๆลงไปนั่นก็คือหน้าที่ของส่วนที่เป็น อาร์ อี อาร์ นะครับทีนี้อีกตัวหนึ่งที่เราคุยกันไปก็คือ เอส อี อาร์ ใช่ไหมครับ เอส อี อาร์ ฟังก์ชันมันจะแตกต่างเพราะว่ามันเป็น smooth เนาะมันไม่มีไรโบโซมมาเกาะเพราะฉะนั้นหน้าที่เขาก็จะเป็นฟังก์ชันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสังเคราะห์พวกลิปิด การกำจัดสารพิษ หรือว่าการควบคุมแคลเซียมในเซลล์กล้ามเนื้อก็ได้นะครับทีนี้อันนั้นก็คือในส่วนของ อี อาร์ ซึ่ง อี อาร์ เนี่ยมันเป็นพื้นที่หลักเป็นออร์แกเนลหลักใน intermembrane system อยู่แล้วใน endomembrane system อยู่แล้วนะครับทีนี้ตัวต่อมาที่เราจะมาคุยกันนะครับก็คือตัวที่เราชื่อว่า Golgi complex นะครับ Golgi complex เนี่ยมีหลายชื่อ หนังสือบางเล่มก็จะเรียก Golgi body ก็ได้ บางคนก็จะเรียก Golgi apparatus ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยจะเรียกว่าอะไรก็ได้นะครับ เด็กๆเจอคำว่า Golgi เด็กๆก็เดามาทางนี้แหละว่ามันคือไอออร์แกเนลตัวเนี้ยนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเรียกเขาว่าเป็น Golgi body ก็ได้นะครับ บางคนก็เรียกว่าเป็น Golgi apparatus ก็ได้ ครับหรือ ถ้าเป็นเจอหนังสือพืช สมัยก่อนเขาจะเรียกว่า dictyosome เรียกอะไรก็ได้ครับ เอ่อแต่ dictyosome ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ Golgi นี่แหละนะฮะ ตัวที่ textbook ส่วนใหญ่ใช้ก็จะใช้คำว่า Golgi complex นะครับ แต่ว่าใช้หนึ่งได้ไม่ผิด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 แน่นอนนะครับ reciprocal กันนะครับ ก็เจ้าตัว Golgi body หรือ Golgi complex เนี่ยมันเป็นออร์แกเนลที่มีหุ้มชั้นเดียวนะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นเหมือนถุงแบนๆ แล้วก็เรียงซ้อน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 กันขึ้นมาเป็นตั้งๆนะครับเหมือนเหมือนเหมือนแพนเค้กอะครับแล้วก็เรียงซ้อนกันเป็นตั้งขึ้นมา แต่ว่าข้างในมันเป็นถุงเนาะมันไม่ได้เป็นเนื้อตันๆนะครับเพราะฉะนั้น Golgi complex เนี่ยมันเป็นออร์แกเนล ที่มี เยื่อหุ้ม หนึ่งชั้นนะครับ ที่มีลักษณะเป็นถุง ลักษณะที่เป็นถุงตรงนี้ครับเขามีคำเรียกเขาเรียกมันว่า Golgi cisternae เรียงซ้อนกันเป็นตั้งๆ นะครับเรียงซ้อนกันเป็นตั้งๆขึ้นมานะครับคือถ้าเด็กดูจากโครงสร้างตรงนี้ก็ได้ครับถ้าเด็กจะเห็นโครงสร้างตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลเซอร์แป๊บนึงนะครับเด็กเห็นโครงสร้างตรงนี้ตรงนี้คือส่วนที่เป็น Golgi complex นะครับเด็กก็จะเห็นว่าลักษณะของเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นถุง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 แบนๆเรียงซ้อนต่อกันนะฮะเจ้าถุงตรงนี้คือสิ่งที่เราเรียกมันว่า Golgi cisternae นะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นส่วนสิ่งที่น่าสนใจครับเพราะว่า ถ้ามันเป็น อาร์ อี อาร์ อาร์ อี อาร์ เนี่ยบางคนบอกว่าหน้าตาเหมือนกันแต่จริงๆไม่ได้เหมือนนะฮะเพราะ อาร์ อี อาร์ เนี่ยลักษณะของเขามันจะเป็นเหมือน เป็นท่อที่มันเชื่อมเป็นแผ่นแบนๆแต่ว่าแผ่นแบนๆของเขาเนี่ยเชื่อมต่อกันอันนี้คือ อี อาร์ แต่ในส่วนของกอจิเนี่ยลักษณะเขามันจะเป็นถุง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 เรียงซ้อนกันมากกว่าแล้วก็มี vesicle หลุดออกมานึกภาพออกมาเพราะฉะนั้นลักษณะไม่เหมือนกันนะฮะถ้ามันเป็น อาร์ อี อาร์ เนี่ยลักษณะมันจะเป็น continuous แต่อันนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นถุงที่มัน separate กันนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะในนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของตัว Golgi complex นะครับทีนี้ Golgi complex เนี่ยมันมีหน้าที่อะไรนะครับเรามาดูฟังก์ชันของ Golgi complex กัน นะครับ ฟังก์ชันแรกสุดเลยก็คือตัว Golgi complex เองปกติเนี่ยเขาไม่ได้ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีน เพราะคนที่สังเคราะห์โปรตีนมาก่อนก็จะเป็นพวก อาร์ อี อาร์ ถูกไหมเพราะฉะนั้น อาร์ อี อาร์ เวลามันสังเคราะห์โปรตีนออกมาครับสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยก็คือโปรตีนที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่สามารถทำงานได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะต้องทำเลยก็คือมันก็จะต้องมาเข้ามายัง Golgi complex นะครับมันจะต้องเข้ามายัง Golgi complex แล้วก็เกิดกระบวนการปรับแต่งโปรตีนเพื่อให้มันพร้อมทำงานมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าในเชิงของฟังก์ชันนะครับเราก็จะมีในส่วนของเอ่อทำหน้าที่ในเรื่องของการเกิดโปรตีน modification แล้วก็ โปรตีน packaging นะครับ อย่างที่บอกว่าตัว อาร์ อี อาร์ เป็นคนสร้างโปรตีนแต่ตัว Golgi complex เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ปรุงแต่งเหมือนกับเป็นเป็นเหมือนพ่อครัวอะไรเงี้ยนะครับที่ช่วยในการทำโปรตีนให้มันทำงานได้ดีขึ้นนะครับถามว่าโปรตีน modification ทำอะไรได้บ้างโอ้ทำได้เยอะแยะเลยครับตัวอย่างหนึ่งที่เด็กๆจำได้เมื่อคราวที่แล้วก็คือการเติมหมู่คาร์โบไฮเดรตจริงๆคาร์โบการเติมหมู่คาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันเริ่มจาก อาร์ อี อาร์ แต่ว่าถามว่ากอจิทำได้ไหมได้ครับมันยังคงทำต่อเนื่องกันได้เช่นการเติมหมู่คาร์โบไฮเดรตลงไปเขาเรียก glycosylation การเติมหมู่ซัลเฟตลงไป sulfation phosphorylation เติมหมู่ฟอสเฟตได้หมดนะครับรวมถึงทำหน้าที่ในการ packaging packaging ก็คือทำหน้าที่ในการเตรียมส่งออกไป เตรียมส่งโปรตีนที่เกิดขึ้นเนี่ยไปนอกเซลล์ หรือไปยัง membrane ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กมาดูในภาพนี้กันนะฮะดูในภาพนี้กัน ก็เด็กจะเห็นว่า สมมุติว่าผมมี อาร์ อี อาร์ นะฮะ let's say ว่าผมมี อาร์ อี อาร์ ปึ๊บ นึกออกไหม อาร์ อี อาร์ เนี่ยก็จะส่ง vesicle ออกมาเด็กๆเห็น vesicle ตรงนี้ไหม vesicle นี้คือ vesicle ที่เราส่งมาจาก อาร์ อี อาร์ นะครับ ปกติ vesicle ตรงนี้เขามีชื่อเรียกครับเด็กๆจะเรียกเขาว่าเป็นอ่าส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าเป็น transport vesicle คำว่า vesicle เนี่ยคือถุง membrane ที่มีเยื่อหุ้มชั้นอ่าที่มีเยื่อหุ้มหนึ่งชั้นนะครับ transport vesicle ก็จะส่งเข้ามาที่ Golgi complex เห็นไหม Golgi complex เนี่ยก็จะเกิดการ modification เจ้าโปรตีนเหล่านี้นะครับ พอมันได้ออกมาปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กก็จะมี vesicle ใหม่ ที่มันหลุดออกมาจาก Golgi complex แล้วส่งออกไปนอกเซลล์ถูกไหมครับ vesicle ตรงนี้เราเรียกว่ามันเป็น secretory vesicles ครับ เราเรียก vesicle ตรงนี้ว่ามันคือ secretory vesicle สำหรับส่งออกนอกเซลล์ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือหน้าที่ที่ หนึ่ง ของ Golgi complex นะครับ ถามว่า Golgi complex มีหน้าที่แค่ packaging กับอันนี้ไหม จริงๆคำตอบก็คือไม่ครับ Golgi complex เนี่ยนอกเหนือจากฟังก์ชันในเชิงของโปรตีนแล้ว มันยังมีหน้าที่ที่ สอง ครับ มันจะเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์สารอะไรก็ได้ครับ ที่เป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์ที่ไม่ใช่เซลลูโลส ฟังดีๆนะ มันจะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์สารที่เป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์นะครับ ก็คือเป็น non cellulose polysaccharide ที่เป็น องค์ประกอบของ cell wall นะครับ เช่น เพคติน นะครับ เช่นเพคตินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ที่สองนะครับ ก็คือสังเคราะห์สารอะไรก็ได้ที่มันเป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์ ซึ่ง <coughs> ปกติเวลาเราพูดผนังเซลล์องค์ประกอบหลักก็คือเซลลูโลสใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วมันมี complex คาร์โบไฮเดรตชนิดอื่นหรือ complex โพลีแซคคาไรด์ชนิดอื่นที่นอกเหนือจากเซลลูโลสแล้วก็เป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์ก็ได้นะครับ อย่างเช่นพวกเพคตินนะครับ เพคตินเนี่ยถ้าเด็กๆนึกไม่ออกเด็กๆเคยกินส้มโอไหมเวลาเราปอกส้มโอมาแล้วเราเจอเนื้อสีขาวๆเลยอะ ที่มันเป็นฟูๆอยู่ข้างในอันนั้นคือเพคตินครับสารพวกเพคตินก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ อันที่สามครับ เกี่ยวข้องกับการสร้างออร์แกเนลอีกอันหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าไลโซโซมนะครับไลโซโซมเนี่ยจะเป็นออร์แกเนลที่เราจะคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวข้องกับการสร้าง ไลโซโซม นะครับซึ่งเจ้าไลโซโซมเนี่ยปกติมันจะเกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารนู่นนี่นั่นภายในเซลล์นะครับ โอเคนี่ก็จะเป็น ส่วนที่สามนะครับอันที่สี่ครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับการเกิด membrane turnover นะครับก็คือเป็นการหมุนเวียนของ membrane ภายในเซลล์ คือถ้าสมมติว่า membrane เด็กๆมันเยอะมากขึ้นเด็กๆก็จะเก็บเข้ามาเป็น Golgi complex แต่ถ้าเด็กบอกว่า membrane เด็กมันเล็กลงมากมันมันมันสั้นมันน้อยลงเด็กๆก็จะมีการปล่อย vesicle เข้าไปเพิ่มกับ membrane ให้มันเยอะขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือฟังก์ชันหลักๆของในส่วนของ Golgi complex นะครับเกี่ยวข้องกับ protein modification กับ packaging เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์สารอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เซลลูโลสพวกเพคตินนะครับ เอ่อเกี่ยวข้องกับการสร้างไลโซโซมแล้วก็เกี่ยวข้องกับการหมุนเวียน membrane ภายในเซลล์นะครับอันนี้คือหน้าที่หลักๆของตัว Golgi complex นะครับโอเคไหม อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพประกอบกันนะครับ ถ้าเด็กๆดูภาพตรงนี้นะครับเด็กๆก็จะเห็นว่าอันนี้คืออันที่ผมบอกว่าปกติแล้ว อี อาร์ เวลาเขาสังเคราะห์โปรตีนมานะฮะ vesicle ก็มาในรูปของ transport vesicle เด็กๆก็เข้ามาใน Golgi complex ใช่ไหม แล้วเด็กก็ส่งออกไปในรูปของ secretory vesicle โอเคปะเด็กก็ส่งออกไปในรูปของ secretory vesicle แล้วก็ออกไปนอกเซลล์นะครับ ทีนี้ พอมันออกไปเด็กๆก็จบละนะฮะทีนี้มันก็จะมีออร์แกเนลอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นออร์แกเนลสำคัญเลยก็คือตัวคำว่าไลโซโซม คำว่า some เนี่ยมันแปลว่า body หรือมันแปลว่า structure นะครับที่เกี่ยวข้องกับการ lysis นะครับ some เนี่ยมันคือคำว่า body มันคือโครงสร้างนะครับ ที่ทำหน้าที่ในการ lysis ก็คือกระบวนการสลายถูกไหม อันนี้คือฟังก์ชันของไลโซโซมไอ้ชื่อของไลโซโซมนะครับเจ้าไลโซโซมเนี่ยมันเป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มชั้นเดียวนะครับมันก็จะคล้ายๆกับ vesicle เนี่ยแหละแต่ว่ามันใหญ่กว่านะฮะ แล้วมันมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันมีความเป็นกรดสูงมากนะครับ เจ้าไลโซโซมเนี่ยนะครับมันเป็นออร์แกเนล ที่มีเยื่อหุ้ม หนึ่งชั้น นะครับ มีความเป็นกรดสูงมาก สูงที่สุดภายในเซลล์ นะครับมันมีความเป็นกรดสูงที่สุดภายในเซลล์นะครับ เอ่อทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นนะครับเหตุผลที่เขาต้องมีความเป็นกรดสูงที่สุดภายในเซลล์เพราะว่า เอ่อ เจ้าเอนไซม์ที่มันอยู่ในไลโซโซมอะครับปกติแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับการสลายสารต่างๆภายในเซลล์ หรือพวกสิ่งแปลกปลอมที่มันเข้ามาถ้าเด็กเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวนะครับทีนี้ด้วยความที่ธรรมชาติของเขาเนี่ยมันเป็นตัวสลายสาร ถ้าเด็กๆลองนึกภาพว่าไลโซโซมมันฉีกออกเอนไซม์เหล่านี้มันหลุดออกมาสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันก็จะไปย่อยพวกออร์แกเนลต่างๆภายในเซลล์เราซึ่งมันเป็นอันตรายถูกไหมแต่การที่มันสร้างถุงเอาไว้แล้วก็ทำให้ข้างในมันเป็นกรดเลยเนี่ยแล้วเงื่อนไขสำคัญเลยคือเอนไซม์เหล่านี้ทำงานได้เฉพาะในสภาวะที่เป็นกรด เพราะฉะนั้นถ้าอยู่มาวันหนึ่งไอ้ตัวไลโซโซมมันฉีกขาดออกเอนไซม์มันหลุดออกมาถามว่ามันเป็นปัญหากับเซลล์ไหม มันก็ไม่เป็นถูกไหมเพราะว่าพอมันหลุดออกมาแต่ข้างนอกมันไม่ได้เป็นกรดเหมือนตอนที่มันอยู่ในไลโซโซมเพราะฉะนั้นมันก็ไม่สามารถไปทำอันตรายกับภายในเซลล์ได้ get get สิ่งที่ผมบอกใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นภายในมันก็จะมีเอนไซม์ ที่ทำงาน ภายในไลโซโซมเนี่ยก็จะมีเขาเรียก hydrolytic enzyme แต่ถ้าเราจะพูดให้ถูกต้องเนี่ยจริงๆเราอาจจะเรียกเขาว่าเป็นพวกตระกูล acid hydrolase ก็ได้ครับ เราอาจจะเรียกว่าเขาเป็น acid hydrolase ก็ได้ก็คือหมายความว่าเป็นเอนไซม์ที่ทำงานกระบวนการไฮโดรไลซิส ในสภาวะที่เป็นกรดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้มันหลุดออกมาข้างนอกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเด็กๆก็สามารถอ่ามันก็ไม่สามารถทำงานได้เพราะข้างนอกไม่ได้มีความเป็นกรดเหมือนตอนที่มันอยู่ในไลโซโซมนะครับอันนี้คือไอเดียหลักของตัวไลโซโซมโครงสร้างมันก็จะเป็นถุงกลมๆธรรมดาไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะฮะ โครงสร้างเขาก็จะเป็นถุงกลมๆธรรมดาไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ แค่นั้นนะฮะ โอเคทีนี้เรามาดูฟังก์ชันของไลโซโซมกันนะครับเรามาดูฟังก์ชันของไลโซโซมกันว่าเจ้าไลโซโซมเนี่ยมันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง นะครับ ฟังก์ชันอย่างแรกสุดเลยอันนี้เป็นฟังก์ชันสำคัญมากนะครับก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับการย่อยภายในเซลล์นะครับถ้าเด็กๆเป็นโปรโตซัว let's say ว่าเด็กๆเป็นอะมีบาเด็กๆเป็นพารามีเซียม เด็กๆก็จะมีการเอาอาหารเนี่ยเข้ามาในเซลล์ใช่ปะ แต่เด็กๆก็ต้องมีตัวมาย่อยใช่ไหมครับตัวที่มันมาย่อยเลยก็คือตัวไลโซโซมครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันอย่างที่หนึ่งเลยก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับ intracellular digestion ก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับ การย่อยอาหาร ภายในเซลล์ นะครับยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเด็กๆเป็นอะมีบาสมมติเนาะปึ๊บ เด็กๆมีนิวเคลียสอยู่เด็กๆต้องการจะกินอาหารเข้ามาเด็กๆต้องการจะกินอาหารเข้ามานึกออกไหมฮะเด็กๆก็สร้าง pseudopodium ขึ้นมารู้จัก pseudopodium ไหม ขาเทียมขึ้นมาใช่ไหมครับ เจ้า pseudopodium เนี่ยก็จะมาล้อมรอบดูภาพออกปะมันก็จะมาล้อมรอบไอ้ตัวอาหารตัวนี้คือ food เนาะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับเด็กๆก็จะเกิดขึ้นมากลายเป็น อะมีบา อันนี้นิวเคลียสเหมือนเดิมนะครับเด็กๆก็จะมีถุงแล้วก็มีตัวอาหารเด็กๆอยู่ข้างในนี่ ถูกไหม เด็กๆก็จะกลายเป็น food vacuole ขึ้นมานะครับ ซึ่งเจ้า food vacuole เนี่ยปกติแล้วมันก็เก็บอาหารเข้ามาละแต่มันย่อยไม่ได้เด็กๆก็ต้องใช้ออร์แกเนลตัวหนึ่งเข้าไปช่วยในการย่อยครับออร์แกเนลตัวนี้ครับก็คือไลโซโซม ตรงนี้ก็คือไลโซโซม ถามว่าเวลามันย่อยมันย่อยยังไง เด็กๆก็จะเอาเจ้าไลโซโซมเนี่ยไปฟิวส์รวมกัน เพราะฉะนั้นลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้ฮะถ้าเราซูมเข้ามาดูนะครับ ถ้าเราซูมเข้ามาดูลักษณะของเขาก็จะเป็นเหมือนกับ อันนี้คือตัวไลโซโซมเนาะ แล้วก็อันเมื่อกี้ก็คือเป็นถุงที่มี food vacuole แล้วก็มีตัว อาหารอยู่ข้างในนึกภาพออกปะ แล้วในไลโซโซมเด็กๆก็จะมีเอนไซม์เอนไซม์ต่างๆ เด็กๆก็ปล่อยออกมาครับ นึกออกไหมปล่อยออกมาแล้วก็ไปย่อยไอ้เจ้าตัวอาหารเหล่านี้ได้ อันนี้คือลักษณะของเขาก็คือเด็กๆเอาไลโซโซมเนี่ยมาฟิวส์มาเชื่อมรวมกันกับตัวถุงอาหาร แล้วก็ปล่อยเอนไซม์เข้าไปย่อย เด็กๆก็จะได้กลายเป็นอาหารชิ้นเล็กๆออกมาจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเราก็จะเป็นกลไกสำคัญที่เด็กก็จะเจอในพวกแบบ โปรโตซัวทั้งหลายแหละนะครับ พบในโปรโตซัว อย่างกรณีของอะมีบาอย่างเงี้ย เด็กก็จะสร้างเท้าเทียม แต่ถ้าเป็นกรณีของพารามีเซียมหรือยูกรีนา เด็กไม่ได้สร้างเท้าเทียมเนาะ แต่เด็กก็จะเอามีการเอาอาหารเข้ามาแล้วก็ใส่ไว้เป็น food vacuole แล้วเด็กก็ไปเชื่อมรวมกับไลโซโซมแล้วก็เกิดการย่อยต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนที่เป็น intracellular digestion นะฮะ นอกจากในโปรโตซัวเด็กก็อาจจะเจอในพวก sponge ครับ ฟองน้ำ อาจจะเจอในพวกของ พวกไนดาเรียนทั้งหลายแหละ แมงกะพรุน ไฮดราปะการังดอกไม้ทะเลก็เจอได้นะครับ พวกนี้ flatworm หนอนตัวแบน พวกนี้ก็จะมีการเอาอาหารเข้าไปย่อยภายในเซลล์ได้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันที่หนึ่ง ถามว่ามนุษย์มีกลไกคล้ายๆแบบนี้ไหม มีครับ แต่เราไม่ได้มีฟังก์ชันในเชิงการย่อยอาหาร แต่เรามีฟังก์ชันในเชิงของการกำจัดสิ่งแปลกปลอมเป็นหลักนะครับ ตอนที่เราเรียนระบบภูมิคุ้มกันหรือถ้าใครเคยอ่านก่อนเด็กๆก็จะรู้ว่าเรามีเซลล์อยู่เซลล์หนึ่งซึ่งมันเป็นเซลล์หลักเซลล์หลักของเราเลย ในการกำจัดเชื้อโรคก็คือ macrophage ใช่ปะ เจ้า macrophage หรือ neutrophil อย่างเงี้ยนะครับ เม็ดเลือดขาวบางชนิดนะฮะ มันสามารถจะใช้ในการย่อยได้นะครับ เช่น macrophage neutrophil นะครับ พวกนี้เนี่ยมันจะใช้ ไลโซโซม ในการย่อยสิ่งแปลกปลอม ที่เข้ามา ภายในเซลล์ได้นะครับ มันจะเอาเจ้าตัวไลโซโซมเนี่ยไปย่อยสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาภายในเซลล์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่มันผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือเด็กๆก็จะกลายเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ก็จะใช้ไลโซโซมในการย่อยได้นะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยมันยังใช้ในการเกิดกระบวนการที่เรียกว่า autophagy คำว่า phage หรือ phage คือการกิน auto คือตัวมันเองนะครับ autophagy คือกระบวนการที่ เด็กๆเอาออร์แกเนลของเด็กๆอะครับในเซลล์ที่มันหมดอายุแล้วมาแพ็คใส่ถุง แล้วก็มาใช้ไลโซโซมในการย่อยนะครับ พวกนี้มันจะใช้ในการทำลายออร์แกเนลที่หมดอายุแล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูภาพอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ นะครับใช้ในการทำลายออร์แกเนลที่มันหมดอายุแล้วนะครับก็เอาออร์แกเนลที่หมดอายุใส่ถุงแล้วก็เอามาเชื่อมกับไลโซโซมเด็กๆก็ทำลายมันได้นะครับ นอกจากนี้มันยังเกี่ยวข้องกับการทำลายเซลล์เลยก็ได้ครับ autolysis ถ้าเด็กๆใช้คำว่า autolysis คือ ใช้ทำลายเซลล์ที่หมดอายุแล้ว นะครับ ก็จะใช้ autophagy จะใช้ autolysis ก็ได้ก็ใช้ไลโซโซมหมดนะครับคือถ้า autolysis คือสลายทั้งเซลล์เนาะแต่ถ้า autophagy คือการสลายแค่บางออร์แกเนล นะครับสุดท้ายครับไลโซโซมจะเป็นออร์แกเนลที่เกี่ยวข้องกับการเกิด metamorphosis นะครับเกี่ยวข้องกับ metamorphosis ในสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ หรือใน amphibian ในลูกอ๊อดอะครับเวลามันโตขึ้นมันก็ต้องมีการสลายหางถูกไหมเจ้าตัวนี้มันใช้ในการ สลายเซลล์หาง ให้กลายเป็นลูกกบตัวเล็กๆได้นะครับ เซลล์ที่หางของลูกอ๊อด นะครับแล้วมันก็สามารถขึ้นมาเป็นตัวใหม่ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นไอเดียหลักของเรานะครับก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะครับ โอเคไหมครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไลโซโซมนะครับซึ่งถ้าเราไปดูภาพประกอบกันนะครับขออนุญาตไปดูภาพประกอบนิดหนึ่งนะครับเด็กๆก็จะเห็นว่าเจ้าตัวไลโซโซมเด็กๆเนี่ยก็คือถุงสีม่วงเนาะมี digestive enzyme อยู่นะครับเด็กๆเอาอาหารเข้ามาเด็กๆก็มาเชื่อมรวมกันเห็นไหมอย่างที่ผมบอกแล้วก็ย่อยอาหารได้ ส่วนถ้าเป็นกรณีของ autophagy ก็คือเด็กเอาออร์แกเนลที่มันหมดอายุแล้วไม่ว่าจะเป็นเพอร์ล็อกซีโซมไมโตคอนเดรียใส่ถุงไว้ เอาไลโซโซมเข้ามาฟิวส์รวมกันแล้วก็ย่อยออร์แกเนลเหล่านั้นนะครับอันนี้ก็จะจบในส่วนของ ไลโซโซมนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกออร์แกเนลหนึ่งนะครับตัวนี้คือ vacuole vacuole เนี่ยจริงๆมันเป็นออร์แกเนลที่มี diversity สูงมากนะครับ มีความหลากหลายสูงนะครับมันคือถุงอะไรก็ได้ที่มันอยู่ภายในเซลล์ มีความหลากหลายสูงรวมๆเราก็เรียกถุงที่มันอยู่เป็น permanent เนี่ยว่ามันคือ vacuole ทั้งหมดนะครับถามว่า vacuole เนี่ยปกติแล้วมีกี่แบบนะฮะอันนี้ขออนุญาตแยกเป็น type แล้วก็ฟังก์ชันไปด้วยกันเลยนะครับ แบบที่หนึ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วนะครับก็คือในเรื่องของ food vacuole food vacuole ก็คือตัวที่มันทำหน้าที่ในการบรรจุอาหารใช่ไหมบางคนเขาก็เรียกว่ามันเป็น ฟาโกโซม นะครับพบในพวกโปรโตซัว แล้วก็เซลล์เม็ดเลือดขาวบางชนิดที่มันเกิด phagocyte ได้นะครับ แล้วก็เม็ดเลือดขาวบางชนิด นะครับ white blood cell บางชนิดนะฮะ หน้าที่หลักของมันเลยก็คือทำหน้าที่ในการ บรรจุอาหาร หรือเชื้อโรคนะครับหรือ pathogen เนาะอันนี้ก็คืออันที่หนึ่งนะครับ ประเภทที่สองครับอันนี้เรายังไม่เคยคุยกันประเภทที่สองเนี่ยเป็น vacuole ที่สามารถบีบตัวได้ so we call this one ว่ามันเป็น contract contract ก็คือมันหดตัวใช่ไหม contractile vacuole ครับ ตัวนี้เป็น organelle หรือเป็น vacuole ที่พบเฉพาะในโปรโตซัวน้ำจืดนะครับ พบใน freshwater protozoa ถ้าเด็กจำที่ตอนตอนที่เราคุยกันเรื่องของ membrane ได้นะครับ membrane ในบทก่อนหน้าที่เราเรียนกันเด็กจะรู้ว่าเวลามันอยู่ในน้ำจืดเนี่ยโปรโตซัวเนี่ยก็มีความเข้มข้นมากกว่าน้ำจืดอยู่แล้วเพราะน้ำจืดมันไม่ได้มีอะไรอยู่ใช่ไหม ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือไอ้เจ้าตัว น้ำเนี่ยมันก็จะแพร่เข้ามาในเซลล์ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเด็กปล่อยไว้เนี่ยโปรโตซัวมันเซลล์มันจะแตกเพราะฉะนั้น contractile vacuole เนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการกำจัดน้ำส่วนเกินครับ กำจัดน้ำส่วนเกินที่เข้ามาในเซลล์ นะครับมันจะทำหน้าที่ในการกำจัดน้ำส่วนเกินที่เข้ามาภายในเซลล์ก็คือถ้าน้ำมันเข้ามาเยอะมันก็บีบตัวแล้วก็ไล่น้ำออกไปนะครับ อันนี้คือตัวที่สองนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นออร์แกเนลหลักในพืชเลยเขาเรียกมันว่า sap vacuole หรือบางคนเขาเรียกว่าเป็น central vacuole อันนี้ อาจจะมีพื้นที่มากถึงแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเซลล์พืชเลยก็ได้นะครับ ออร์แกเนลขนาดใหญ่ที่สุดภายในเซลล์พืช เวลาเวลาเราส่องดูอย่างเงี้ยปกติเราก็จะมี vacuole ขนาดใหญ่เนี่ยแหละนะครับสมมุติว่าเด็กๆเป็นเซลล์พืชแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะมี vacuole ขนาดใหญ่ก้อนใหญ่ๆอยู่ข้างในแบบเนี้ยนะครับนิวเคลียสเด็กๆก็จะอยู่แค่นี้ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับนิวเคลียสเด็กๆก็จะอยู่แค่ตรงนี้ นึกออกไหมคือมันก็จะมีออร์แกเนลขนาดใหญ่อยู่ภายในออร์แกเนลอันนี้ก็คือเป็น vacuole ชนิดที่เราเรียกว่า sap vacuole หรือ central vacuole นะครับ ทำหน้าที่เก็บสะสมสารต่างๆ นะครับ เช่น น้ำกรดอินทรีย์บางชนิด carboxylic acid นะครับ กรดคาร์บอกซิลิกใดๆก็ตามนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพืชที่มีการสังเคราะห์ด้วยแสงก็อาจจะเก็บพวก malate อะไรเงี้ยว่าไปนะครับ รวมถึงแอนโทไซยานิน แอนโทไซยานินเนี่ยคือสารสีที่ทำให้เกิดสีม่วงในพวกดอกไม้ แต่ในภาพดอกอัญชันอะไรเงี้ย ดอกที่มันออกเป็นสีม่วงๆอย่างเงี้ยครับ แอนโทไซยานินก็คือสีม่วงน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เวลาเราเราเก็บเราจะเก็บไว้ในเอ่อ sap vacuole ตรงนี้นะครับ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีอยู่ สาม แบบก็คือมี food vacuole เก็บอาหาร มี contractile vacuole กำจัดน้ำส่วนเกิน แล้วก็ sap vacuole หรือ central vacuole ในการเก็บสะสมสารต่างๆนะครับ ถ้าเราไปดูภาพประกอบกันนะครับปุ๊บเด็กๆก็จะเห็นว่าโอเค อันนี้เป็น central vacuole อันใหญ่เห็นปะเนี่ยคือเซลล์พืชหนึ่งเซลล์มีเท่านี้ แต่เห็นไหมดู central vacuole ก็กินพื้นที่ไปเยอะละนะครับเอ่อส่วนนี้เป็น contractile vacuole ในพวกเซลล์สาหร่าย เซลล์สัตว์เซลล์โปรโตซัวอย่างเงี้ยจะเจอ contractile vacuole ในการกำจัดน้ำส่วนเกิน แล้วก็ถ้าตรงนี้เด็กๆเห็นไหมในในพวกพารามีเซียม อันนี้ก็คือเป็น food vacuole นะครับ ส่วนตรงนี้เด็กเห็นตรงนี้ไหมผมเพิ่มให้สองอันที่ผมวงตรงนี้ที่เป็นรูปเหมือนเหมือนพระอาทิตย์ตรงนี้คือส่วนที่เป็น contractile vacuole นะในพารามีเซียมอันเนี้ย ตัวนี้คือ contractile vacuole นะครับ เนี่ยสองอันนี้ชุบ โอเคเพราะฉะนั้นในตอนนี้เด็กๆรู้จักอะไรนะครับ เรารู้จักในส่วนของส่วนที่เหลือของ endomembrane system ถูกไหมไม่ว่าจะเป็น Golgi complex เรารู้จักในส่วนของ ไลโซโซม แล้วก็ส่วนของ vacuole นะครับ เดี๋ยวในตอนหน้าเราจะมาต่อกันในส่วนของ organelle ที่เหลือนะครับ ก็จะเป็น peroxisome ไมโตคอนเดรียคลอโรพลาสต์แหล่งสร้างพลังงานภายในเซลล์ของของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับงั้นสำหรับตอนนี้เราก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเราเดี๋ยวเราเจอกันในตอนถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ